ตอนนี้ครับอยู่จะไปกาล่ายูซาวะนะครับไปเล่นหิมะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟแล้วเพิ่งขึ้นเลย เดี๋ยว จะ อะไรนะครับ นี้ขึ้นรถไฟไปนั่งไปกาล่ายูซาวะนะครับก็นั่งชินคันเซ็นไป นี่ ยังมืดอยู่อยู่ในในอุโมงค์ ก็เดี๋ยวไปถึงตอนถึงเลยแล้วกัน อันนี้คือมื้อเช้าผมนะครับ ซื้อจากสถานีเลย อ๋อ ว้าว เริ่มออกมาแล้ว ตอนนี้ครับถึงกาลายูซาวะแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราขอผมขอทำเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว ไปเดี๋ยวไปเล่นหิมะกัน ไปแล้วก็อยู่ที่กาลานะครับนี่ นี่เลยถึงแล้วท่านก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็ ก็ขอไปตัวไปเล่นหิมะก่อนละกันเจอกันก็ลืมบอกไปนะคือเราขึ้นกระเช้ามาด้วย ต้องขึ้นกระเช้าเสียมาก ก็นี่ หิมะทั้งนั้นเลย หิมะ หิมะหิมะหิมะ นั่นก็หิมะ <laughs> หิมะเต็มเลย ก็ ส่วนเนี้ยอยากจับอะแต่อยากจับแต่ต้องใส่ถุงมือก่อนไหม มันเย็นน่าจะเย็นต้องใส่ถุงมือก่อนนะ ก็ เดี๋ยว นั่นแหละตามที่บอกคือขอไปเล่น เอ้าตรงนั้นน่าจะตรงนั้นนะ ดีกว่า <laughs> ไม่ได้เล่นสกี เล่นเป็น ตอนนี้ก็อยู่อีกจุดหนึ่งแล้ว เรามาเล่นอะไรตรงนี้สักนิดหน่อย อ่า นี่ก็เป็นต้นสน อ่าเดี๋ยวขอไปเล่นก่อน ข้าวเที่ยงวันนี้ ได้กินใน food court นะครับ ตอนนี้วิวก็ เออ <laughs> ตอนเนี่ยไม่มีที่คนเยอะมาก เออนั่งดูวิวบันไดไป กำลังเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้องแล้วนะครับ ก็ เพิ่งกินข้าวเสร็จสักพักอะแต่ก็จะ เตรียมตัวนอนแล้วล่ะ ก็ ก็นี่เดี๋ยวนี่คือข้าวเย็นวันนี้กินที่สถานี เออสถานีอะไรนะ นั่นแหละน่า จำไม่ได้ คือแบบชื่อมันยากจำชื่อไม่ได้อะแบบ ก็วิวเดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอกหน้าต่างสักหน่อย อ๋อ เราอยู่ ตรงนี้ ที่สถานีแถวตึกม่วงอ่ะแต่เออ นั่นแหละ เดี๋ยวขึ้นให้ ก็วิวประมาณนี้ มองไม่เห็นเลย ก็อยู่แถวนิโปลี ตอนนี้ ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบแปดแล้ว ตอนเช้าแล้วนะ ตอนนี้คือบรรยากาศตอนเช้า กับเออสุสาน แล้วก็ตอนนั้นก็สุสาน คนกำลังไปทำงานด้วยตรงนั้นน่ะ นั่น
です。発車までにふんほどお待ちください。
ตอนนี้อยู่สถานีคามากุระนะครับ นี่คนขับ ตอนนี้คือฝนตกแบบก็ฝน ตกแรงไหมเมื่อกี้ ถือว่าแรงไหม
แล้วแรงไหมล่ะ
ถือว่าแรงอยู่ อันนี้ก็ ถึงสถานีแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ข้าวเช้า นี่รถไฟสองขบวน นี่ จอดสองขบวนเลย ไปกินข้าวอากาศเย็นมาก โอ้ย บ๊ายบาย ตอนนี้อยู่ที่ร้าน หนึ่งอะแบบ หาร้านยากมากเลยอะแบบ ก็ มากิน ขนมขนมพวกแซนด์วิชอะไรนิดหน่อย หิวมาก มันมีร้านอื่นแล้วแบบร้านข้าวอะก็ ร้านก็ประมาณนี้พยายามหา ก็ประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวให้ทายดูวิวข้างนอกด้วยนี่ วิวข้างนอก คนอยู่ข้างหลัง ก็เป็นน้องนั่งเอาวันนี้ ก็มีดอกไม้ด้วยดอกจริงเนี่ย ตรงนี้เป็นแยกฝั่งนี้เป็นแยก เดี๋ยว ต่อไปอ่ะจะไปวัดไปอ่ะ ที่เป็นวัดวัดพระใหญ่อ่ะวัดพระใหญ่คือกูสึ เออจำชื่อไม่ได้สักที เออก็ ตำรวจจราจร ก็ ประมาณนี้ ถึงวัดแล้ว อ้อ หนาวมาก อ้อตอนนี้ โอ้มีทัวร์ด้วย แต่ตอนนี้คือฝนตกหนักมากสิ่งที่ plan ไว้เราไป ไปที่โอ้โห plan พังหมดเลยฝนตกหนักขนาดนี้โอ้ย แต่ที่นี่ได้ไปแถวริมทะเลด้วยนะแต่ คงไปไม่ได้อะฝนตกหนัก อ่ะ นี่พระองค์ที่บุดด้าใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู เดี๋ยวเดินตามน้ากัน ว้าว ต้น โอ้ยเย็น สวยมากเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ่า มัน ซากุระ โอ้ผมมานิดเดียวเอง ไหนฮะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายขอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะได้รอ อ๋อ สวยมาก สวยมากแต่ แต่ฝนตก โอ้ย โอ้มันฝนตกเริ่มหนักแล้วอะ ทุกคนเห็นไหมฝนไหม โอ้ย โอ้ยหนาวงั้นขอ ขอตัวก่อนเดี๋ยวไปไปเข้าเมืองดีกว่าเดี๋ยวคิดว่าจะน่าจะเข้าเมือง คือฝนตกหนักอะ ร้านข้าวนะครับก็นี่ร้านข้าวแถว ออก ออกจากแถวนี้คามากุระถ้า ไม่ประมาณเกือบโลอะ ก็ มากินร้านแบบ ร้านแบบ เออแถวนี้อะมันเป็นแบบเหมือนแบบสตรีทฟู้ดอะไม่ใช่สิ แบบถนนคนเดินเออถนนคนเดิน ก็ขอสั่งอาหารก่อนแล้วกัน ค่ะ แต่โอเคอันนี้ข้าวเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็น อืม ไม่มันคือมันมาจากญี่ปุ่นอะแบบมันอ่านไม่ออกก็เลย อ่านไม่ออกก็เลยแบบสั่งอันนี้มา <chuckles> ก็เป็นแบบเหมือนมันไม่มันคือหมูใช่ไหมครับหมูเลย โอเคใช่หมูก็ มีน้ำซุปให้แล้วก็ข้าว ก็ประมาณนี้ตอนนี้นะครับคือมากินราเมง มีกินราเมงแถว ที่พัก ครับ ก็เป็นร้าน แถวๆร้านที่เมื่อกี้เขาก่อนมัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะถ่ายไว้นะ ก็ เดี๋ยวรออาหารเสิร์ฟก่อน อ่าได้แล้ว อันนี้ก็คือ ราเมงแต่ไม่รู้ว่าคือ อันนี้คืออะไรน่าจะเป็นหมูมั้งเพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันอ่านไม่ออก อันนี้คือแบบน้ำกับแบบแห้ง ก็ ก็ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันแค่แค่น้ำกับแห้ง เหมือนกันถ้างั้นขอไปกินข้าวก่อนแล้วก็เจอกัน เจอกันครับ